ว้าวรถสีชมพูครับทุกคนนี่โอ้ผมรวมรถสีชมพูที่แรงที่สุดมานะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าคันไหนจะแรงอ่า ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มแล้วก็ดูได้ที่แอปแดง DEFTV นะครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาวิ่งให้ดูแค่คันเดียวแล้วกันตอนนี้อ่ะเดี๋ยวถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆก็ สามารถไปดูได้
นี่เอาคันนี้
อืมอยากดูจริงเหรอ แรงนะ หมกไว้ดีกว่า นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นคันนี้โชว์คันเดียวพอ อ่าน้อง Volkswagen น่ารักมินิ อ่ะเอานี้ครับผม สามสองหนึ่ง let's go
อือหือ